คก็ลาภแล้วเนาะ
นะฮะก็ก็จะมี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในส่วนของที่ที่ตรงนี้นะฮะที่ตรงนี้เป็นที่นาเก่าของพ่อแม่มรดกมูลมั่งมรดก พี่ศิลป์บอกว่านี่พี่อดีตกำนันศิลป์นะครับบอกว่าตั้งแต่สมัยกำนันสวนเนาะไอ้เนาะ เคยขุดพบ ไม่ใช่ขุดไถนา
ไถนา
เจอเนาะ
เจอพระพุทธรูป
เจอ
องค์หนึ่ง
เจอเศียรหรือเจอเป็นตัวเป็นเป็นเป็นรูปร่างเลย
ทีนี้ขุดเจอแล้วก็ไม่ได้เอาขึ้น
อืม
ก็เอาดินมากลบไว้
อืม
วันหลังมาขุดเอาตรงนี้ล่ะ
อ่าจะมาจะเอามา
จะมาเอาขึ้น
อ่า
ไม่เห็นละ
หายหมดเลยครับไม่ใช่โดนขโมยหรอกมันไม่มีใครรู้เลยนะครับนี่คือความเชื่อแล้วก็
หาย
ความศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ที่นี่นะครับในในในพื้นที่ที่เราอยู่มันศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เรื่องราวที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวของอดีตกำนัน กำนันตุ้มที่จังหวัดสุรินทร์เป็นทีมข่าววันนี้เวลาประมาณสักแปดโมงเช้าเนี่ย กำนันตุ้ม ไป ทำพิธีเซ่นไหว้ผมก็ไปส่องเฟซก็เจอทำพิธีเซ่นไหว้ไม่ได้ขอหวยขอโชคนะไม่ได้ขอหวยนะแต่ทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางที่ไปปลูกต้นกล้วยพี่สาวเข้าฝันคนที่ปลูกต้นกล้วยนี่เป็นใครให้ปลูกเยอะๆเขาจะได้ตังค์พี่สาวนะฝัน ฝันก็ไปบอกพี่ชายซึ่งเป็นอดีตกำนัน
ขออนุญาตว่าภาษาไทยวิโมนเอาพดิง ครับหลังจากที่ พี่สาวเนี่ยฝันว่า เจ้าที่ตรงนี้ ไปเข้าฝันว่าผมเนี่ยว่าไอเด็กคนนี้ใครมันมาปลูกกล้วยนู่นกล้วยที่ผมปลูกอยู่ฝั่งนู้นที่ผมไลฟ์สดตลอด
ด้วยภาษาด้วยนะ
กุศะว่าใครคนนี้เออบอกมันเด้อให้มันปลูกกล้วยเยอะๆไอ้นี่มันจะได้เงินเพราะกล้วย แกก็มาเล่าให้ฟังผมก็มาเซ่นเจ้าที่เจ้าทางนิดๆหน่อยๆเนาะ
แล้วไปเอาต้นกล้วยมาแป๊บเดียวโอ้ขายดิบขายดีขายได้หลายหมื่นน่ะก็เลยมาทำพิธีเอาหัวหมูเอาธูปเทียนดอกไม้เครื่องสักการะทั้งหลายตามความเชื่อมาเซ่นไหว้
บังเอิญก็ไปซื้อกล้วยหอมทองมาขายแล้วก็ได้หน่อกล้วยมาห้าสิบหน่อ พอโพสต์ลงปั๊บ ห้าสิบหน่อยังไม่ถึงบ้านเลยหมดแล้วในรถ ส่งลายทางมาเลย สักพักหนึ่งมีทางทีมงานโทรไปสั่งอีกสามร้อยห้าสิบต้น พอมาส่งสามร้อยห้าสิบต้น บอกเอาอีกหกร้อยห้าสิบต้น มันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไม เหมือนกับว่าพี่พี่เราฝันเนี่ยมีมีเจ้าที่เจ้าทางมาเข้ามาบอกเนี่ยมันเป็นมันมันจะเป็นเรื่องราวอะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะผมก็ เชื่อในสิ่งที่ผมเห็น ซึ่งมันไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องขายกล้วยได้พันสองร้อยต้นนะ ภายในอาทิตย์เดียว นะครับผมก็เลย มาเลี้ยงวันนี้ผมได้ตังค์แล้ว อย่างน้อยได้ตังค์หมื่นกว่าบาทแหละได้มาเลี้ยงท่าน อันนั้นท่านได้ได้ได้สังเวยอาหารหวานข้าวเหล้ายาปลาปิ้งนะครับ
มันนี่ก็พอ
เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนไปทำพิธีเซ่นไหว้ เฮ้ยแล้วเกิดอะไรทำไมต้องมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องมีแน่นอนครับดูให้ดีๆนะครับ
ให้วนตลอด
แม่คนนี้แม่ก่อนเจ้าโจ
เออ เพื่อนมาชวนเท่ามาเท่าที่จูพาแน่
เขาแม่เท่าแม่ตอนนี้ก็ใส่
สร้างให้
เอ้ยเนี่ยจ่ามาเอ้ย
แต่นี่จบเรียนจบชีวิตสะบุญเย็นจางอยนี่
จ่าเลย
ที่มองผัก
งอยแม่โคงอยเบียงอยบลง
ให้ตอน
เนี่ย
เจ๊
งอย
เขาเอาไปไป
เออ
น้ำส้มจาเบยนี่
โคกน้องหน้าเลย
ตอนนี้บืนนะเฮ้ย
ตอนนี้เออเนี่ยบุญจานี่เปลี่ยนตักนี้
ขอบคุณที่มองอันให้บึนไปเปียดหนึ่งพันสองร้อยต้น
บุญจาบุญงอยนี่บุญจาบุญสะบุญเย็นจามบัวจาคลาจายอจายุ
เออที่มองโบไปเอออันนี้ด้วยก็เปียดให้กับบืนเฮ้ยอย่างน้อยก็บืนหมื่นกว่าบาท ย้อนสมสาย
จิ้มเลย
กับมาเป็นคนไทยเตนเราเชื่อก็นักเรียน
ครับก็
เตะไปมา
ไงแน่ไงออไงซัม
ให้ให้วังเลยวังเองแหละบุญบานวังมูเนาะ
ให้บืนโจ
เองไหน
แอ อาหารวันข้าวปอเล่โจเซน โนเท่าแม่เท่าโนทวดแม่ทวดที่
เออแต่โมฮะ
ส่วนแม่ก็
สิง
นี่ป
กำลัง
สถิต
นาฮะ
ชวนไปจาเด้ออายเด้อแม่เด้อเนาะเด้อกำลังชวนเนาะ
ปัวณบริเวณแห่งแน่ ที่โคกนองนาแคมาให้ดั้งเดิม
ชวนแม่เท่าเท่านั่นเท่านิ่น
นะครับก็
เท่านั่นเท่า
เนี่ยไม่ได้ไปพระนี่มาเนี่ย
ตามที่โอ้โหแล้วเซนว่าปรุงจะทั้งนี้ตัวนี้มั้ง ก็ตามที่ให้ไอ้นอจะนอเท่าแม่เท่าแม่ทวดนี่แหละมนเป่าไอ้อ้วน น้ำมนเป่าไปนะเอ้ย
คือผมไปอ่านคอมเมนต์เจอ บางคนเห็นสังเกตนะฮะ สังเกตที่ ที่ ต้นไม้ อ่าสังเกตให้ดีเดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นเลย นะ สังเกตต้นไม้ มีเลขแปดใช่ไหมบางคนบอกโอ้ยเห็นเห็นต้นไม้ มีเลขแปดแดงจึงคืงเหมือนอะไร <laughs> แดงจึงคืงอ่าแล้วมีแปด บางคนเป็นเด็กหนึ่งนะแปดหนึ่งและศูนย์ นะบางคนก็ตีเป็นเลือดต้นกล้วยก็ได้ นะ แปดหนึ่งบ้างแปดศูนย์บ้างแต่ส่วนใหญ่เขาเห็นแปดศูนย์ศูนย์แปด แต่บางคนเห็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดครับ ก็แล้วแต่ว่าไผสิเห็นตัวไหน เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ นะแต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับ เห็นเป็นตัวอะไร พิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับเอาตรงจุดของ อ่าต้นไม้ที่ทำพิธีนะเอ๊ะแต่ไปมีคนแอบเห็นอ่ากำนันตุ้มจะเจตนาที่จะถ่ายให้เห็นหรือเปล่าเป็นในในหรือเปล่าอดีตกำนันนะครับอาจจะถ่ายเป็นในในหรือเปล่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นอ่าต้นไม้ต้องมีตัวเลขด้วย ไม่มีใครไปเขาไม่ได้เจตนาที่จะ ไปเขียนไว้หรอกมันน่าจะมีที่มาที่ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขียนไว้ก่อนหน้านั้น แต่ไปทำพิธี ตรงนั้นพอดี อืม แต่กำนันตุ้ม ได้เลขได้เลขความฝัน ได้เลขความฝันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังฟังเสียงแป๊บหนึ่งฟังเสียงของกำนันตุ้มว่า ไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้วบ่ได้งวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหก กันยายนที่จะถึงนี่นะครับ บอแมนว่างวดที่ผ่านมาได้ งวดนี้แหละ สิบหกกันยาที่จะถึงนี้แต่ มัน ออกแล้วแต่เลขที่กำนันตุ้มไปหาซื้อเนี่ยมันออกไปแล้วเลขล่างเดี๋ยวไปดูไปฟังเสียงแกก่อนแป๊บหนึ่งนิดเดียวพอ
วันนี้มีแต่อดีตกำนันครับ <laughs> ขอโชคขอลาภท่านให้โชคผมไหมนะเจ็ดเก้า แต่หาไม่ได้ ไม่หาลอตเตอรี่ไม่ได้เลยงวดนี้ไม่ได้สักใบ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คนไทยจังหวานะครับคนไทยจังหวาแหละมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเมื่อไปทำพิธีนั้นแต่ว่าลุงกำนันบ่ได้ลุงกำนันอดีตลุงกำนันนะครับกำนันผมผมเรียกแกว่ากำนันตุ่ม นะก็ไปทำพิธี ไปซื้อลอตเตอรี่ เจ็ดเก้าหาซื้ออย่างไรก็บ่ได้ส่วนคนไปคอมเมนต์นะครับคลิปของกำนันตุ่มเนี่ย เห็น ที่ต้นไม้ นะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนหรือแปลความฝันของพี่สาว อดีตกำนันนะครับคือกำนันตุ่มเป็นตัวไหนพิมพ์ คอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อเป็นแนวทางให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับรวยรวยเฮงเฮงในงวดวันที่สิบหกกันยาที่จะถึงนี้ได้รับเงินหมื่นได้รับเงินแสนทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนี้นะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ